เด็กห้าวฟาดดาบใส่ลุงเก็บของเก่า แต่พอเห็นบัตรลึกลับที่ลุงหยิบขึ้นมา ทุกคนกลับหน้าซีดเหมือนเลือดหมดตัว เพราะสิ่งที่อยู่ในตรอกนั้น มันไม่ใช่ของคนธรรมดาเลย นี่คือเรื่องจริงที่ทำให้เด็กทั้งสามต้องหนีจากเงาที่ตามมาจากอีกโลก และคุณจะไม่เชื่อว่า ลุงคนนั้นเป็นใครกันแน่ ลมร้อนพัดผ่านตรอกแคบ เสียงเหล็กเก่ากระทบกันเบา กลิ่นสนิมลอยอบอวน เด็กรุ่นโตก้มหน้านิด มือกำด้ามดาบไม้อัดแน่ สายตาแข็งกร้าวจนคนรอบข้างรู้สึก ลุงเก็บของเก่าเดินช้า หลังงอเล็ก เสื้อซีดจนแทบเห็นเซ่ ดาบไม้อัดฟาดลงพื้นดังปึก ลุงสะดุ้งเฮือก กระเป๋าผ้าขาดข้างหนึ่งปลิวหลุก เด็กรุ่นโตยืนค้ำหัวลุ เสียงห้าวดังลั่นตรอ เอาของในถุงมา เดี๋ยวนี้ ลุงสั่นมือ ควานหาในกระเป๋าผ้าขาดรุ เศษเหรียญหล่นกระจาย กระดาษเก่าๆปลิวไห เด็กขมวดคิ ก้าวใกล้จนลุงถอยไม่ออ อากาศตึงจนเหมือนหายใจ หัวใจลุงเต้นรวนจนอึดอัด อยู่ๆปลายนิ้วลุงแตะของแข็งบางอย่าง เขาดึงออกมา เป็นบัตรเก่าใบหนึ่ง ขอบลอกสีซีด เด็กมองแวบแรกอย่างหงุดหา แต่ทันทีที่ลุงยื่นให้ สีหน้าเด็กก็แข็งนิ่ง ตาเบิกว่า รอยตราบนบัตรสะท้อนแสงแดด เส้นลายสัญลักษณ์ชัดจนคมบา ชื่อที่ถูกพิมพ์ไม่เต็มแต่ยังอ่าออก เศษตัวอักษรที่เหลือเพียงพอให้รู้ว่ามันไม่ใช่ของคนทอนมา รอบตัวเหมือนเงียบทัดตรอ เสียงลมหายใจเด็กสะดุด เพื่อนที่ยืนดูห่างๆถึงกับถอยหลัด เหมือนรู้ทันทีว่าตนกำลังยืนต่อหน้าคนที่ไม่ใช่แค่ลุงเก็บของธรรมดา มือเด็กสั่นเล็ก ดาบไม้ที่เคยถือแน่นค่อยๆคลา เหงื่อผุดเต็มฝ่ามือ อากาศเหมือนหนักทาบลงบนไหล่ ลุงก้มหน้า เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ อย่าไปยุ่งกับเรือที่หนูไม่เคสระไอไม้ม้วน เด็กถอยอีกก้า สายตายังตรึงกับบัตรในมือ สีหน้าเหมือนเพิ่งตระหนักว่าทำสิ่งที่ไม่ควรทำกับคนที่ไม่ใช่คนทั่วไป เงาของลุงทอดยาว บรรยากาศรอบตรอกเปลี่ยนไปอย่างประหลา เหมือนทุกอย่างกำลังบอกว่า ความจริงที่เด็กเห็นยังไม่ใช่ทั้งหมดของตัวลุง และในวินาทีนะ ก่อนที่เด็กจะอ้าปา ลุงก็เก็บบัตรกลับลงกระเป๋าที่ขาดรู เงยหน้าช้าๆแววตาที่ปรากฏ ไม่ใช่แววตาของลุงแก่ๆธรรมดาเลย เด็กทุกคนในตรอกถึงกับชะงัน ลุงขยับริมฝีปาก เอ่ยคำนั้นที่ทำให้เลือดเด็กในตรอกเย็ดจนวาบ ลุงสูดลมหายใจลึก เสียงของเขาแผ่วต่ำ แต่ชัดพอให้ทุกคนขนลุกเกรีย อย่าให้ต้อใช้ตำแหน่งเดิมของข้อ เพราะถ้าข้าใช้ หนูทั้งหมดยืนอยู่นี่อาจไม่รอ คำพูดยังไม่ทันจบ ลมเย็นว่าพัดสวนขึ้นมาตรงตรอ ทั้งที่เป็นตอนบ่ายแดดจัด ความเย็นกลับแล่นเข้ากระดูกจนเด็กทุกคนสะท้อ ดาบไม้ในมือเด็กค่อยๆหลุก ตกลงพื้นอย่างไร้เรี่ย เสียงกระทบดังเบาๆ แต่กลับดังก้องในหัตถ์ของทุกคนเหมือนระเบิดใส่ควาเงีย เพื่อนอีกสองคนรีบคว้าแขนกัน ถอยหลังแบบไม่คิดชี ดวงตาเบิกว่า เหมือนเพิ่งเข้าใจว่าพวกเขาเผลอเหยียบเขตต้องหาอะไรบางอย่าง ลุงยกมือขึ้นเล็ก ฝ่ามือเหี่ยวย่นแต่แฝงพลังบางอย่าง เหมือนคลื่นอากาศรอบตัวเขาสั่นไหว แม้ไม่มีใครมองเห็นอะไรชัด แต่ทุกคนรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างไหลเวียนอยู่รอบตา ลมแรงวูบหนึ่งพัดกรวดลอย เด็กทุกคนสะดุ้ง บางคนแทบร้อง ลุงเอียงหน้าช้าๆสายตาคมวาบ ไม่เหมือนคนแก่ซกมอกอที่เก็บของเก่าอีกต่อ แต่เหมือนใครบางคนที่มีตราหนักแน่นอยู่ด้านหลัง เขาก้าวหนึ่ง พื้นเหมือนจะไหวเละ เสียงรองเท้าแต่เก่าครูดดินเบาๆ แต่กลับทำให้หัวใจเด็กทั้งกลุ่มเต้นผิดจัด จำไว้ ความแขกร้าว ไม่ทำให้ใครยิ่งใหญ่ แต่ทำให้ใครบางคน มองเห็นความกลัวของเจ้าได้ชัดยิ เด็กคนนั้นตัวสั่ง เหงื่อเย็นไหลตามขมับ หายใจติดขัด ทั้งที่ไม่รู้ว่าลุงเป็นใคร แต่สัญชาตญาณกำลังกรีดร้องว่า อย่าทำให้คนแบบนี้โกร ลุงหมุนตัวช้าๆเดินผ่านกลุ่มเด็ก เสียงกระเป๋าผ้าขาดขาดแกว่งเบา แต่ทุกก้าวเหมือนกดทับอากาศให้หนักคือ เด็กๆเปิดทางให้อย่างไม่ต้องมีใครบอ ไม่มีใครกล่าวแม้แต่จะสบตา ลุงเดินหายลับเข้ามุมตึก ปล่อยให้ตรอกกลับมาเงีย ทิ้งเพียงคำถามค้างคา คาอยู่ทั้งในหัวเด็ก และในอากาศที่ยังสั่นไหวอยู่นาน เสียงฝีเท้าลุงเงียบสนิท แต่กลิ่นอากาศแปลกๆยังค้างในตรอ เหมือนบางอย่างเพิ่งเดินผ่านไป แต่ทิ้งเงาของพลังบางอย่างเอาหาย เด็กๆยืนแข็ง ไม่มีใครขยับ หัวใจเหมือนถูกบีบจนหายไม่ทั่วท้อ เด็กที่ถือดาบไม้อัดเมื่อกี้ ค่อยๆยกมือแตะแขนตัวเอง นิ้วเย็นเฉียบ สั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ ไม่รู้ว่าเพราะกลัว หรือเพราะบางอย่างมันยังตามมาในลมหา เพื่อนข้างๆกลืนน้ำลาย เสียงดังชัดจนอีกสองคนสะดุ้ง เขากระซิบเบาๆนอนั่นมันบัตรอะไร ทำไมตรามันดูเหมือนไม่ใช่ของคนทอนมา เด็กอีกคนส่ายหน้านี้ ไม่กล้าพูดเต็มคำ เพราะภาพสัญลักษณ์บนบัตรยังติดตา ลวดลายประหัก เหมือนของพวกที่ไม่ปรากฏชื่อในระบัด ไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่ทหาร ไม่ใช่หน่วยปา แต่เป็นบางอย่างที่คนธรรมดาไม่ควรรู้จัก ลมอีกวูบพัดกลับมา ทั้งที่ตรอกไม่มีทางให้ลมย้อน กระดาษแผ่นหนึ่งปลิวมาตกแทบเท้าเด็กที่ถือดา เขาก้มเก็บ นิ้วสั่นจนกระดาษแทบหลุบ เป็นเศษโน้ตเก่า ขอบขาดรูป มีเพียงตัวอักษรขีดไว้ลวกๆจางจนแทบอ่านไม่ออ แต่ประโยคนั้น ชัดพอให้เลือดทุกคนเย็ดจนวาบอีกรอ ห้ามแต่ต้อเขา แม้แค่ปลายเล็ก เพราะถ้าเขาจำหน้าเจ้าใด เจ้าจะไม่มีทางหนีเงาที่ตามมาทุกรา เด็กทั้งสามมองหน้ากะ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุแยกออกจากอก เสียงลมเริ่มนิ่ง ตรอกกลับมาเงีย แต่เงาตะวันบิดเบี้ยวเละ เหมือนมีรูบิดในอากาศบางอย่าเพิ่งปิ เด็กคนนั้นยืนตะลึง มือยังถือเศษโน้ต ดาบไม้ตกอยู่ใกล้เท้า เงาของตัวเองทอดยาวผิดรู เพื่อนคนหนึ่งกระซิบด้วยเสียงสั่น เราต้องบอกใครมะ หรือว่าทำเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น เด็กเจ้าของดาบไม่ตอบ ค่อยๆเงยหน้ามองปลายตรอกที่ลุงหายใด ลมหายใจขาดห่วง เพราะตรงมุมนั้น เหมือนจะมีเงาหนึ่ง ขยับเบาๆเร็วมาก จนไม่แน่ใจว่าเห็นจริต แต่ความรู้สึกเสียวสันหลัง บอกชัดว่า ลุงยังไม่ไปไหน และเขากำลังเฝ้าบางอย่างอยู่ ความเงียบในตรอกเริ่มอึดอัด เหมือนอากาศถูกกดทับ เด็กทุกคนยืนตัวแข็ง ไม่รู้ว่าเงาที่เห็นเมื่อครู่ เป็นคน เป็นเงา หรือเป็นอาไทไม่กล้าแม้แต่คิดต่อ เด็กเจ้าของดาบไม้อัด กลืนน้ำลายฝืดคอ เสียงดังจนตัวเองยังสะดุ้ง เขากระซิบแผ่ว เขาตามเราอยู่ใช่มะ เพื่อนไม่ตอบ แต่สายตาที่เหลือบมองปลายตรอก สั่นจนเห็นได้ชัด บอกแทนคำพูดทุกหย่อ ลมเย็นอีกระลอกพัดสวน คราวนี้แรงกว่าทุกรอ ถุงพลาสติกเก่าถูกยกขึ้นลอยเอง กระดาษหลายแผ่นร่อนเป็นวง เหมือนหมุนรอบจุดใดจุดหนึ่งที่มองไม่เห็น เด็กทั้งสามก้าวถอยพร้อมกัน เท้าสะดุดหินก้อนเล็ก เสียงดังกรุ แต่นั่นกลับทำให้ เสียงหนึ่ง ลอยตามออกมาเบาๆจากมุมมือ เสียงลากฝีเท้า ช้า หนัก เหมือนกำลังจงใจให้ได้ยิ เด็กเจ้าของดาบหายใจติดขัด ดวงตาเริ่มพร่า ทุกสัญชาตญาณในตัวร้องเตือน อย่ามองไปทางนะ เด็ดขาด แต่ราวกับแรงบางอย่างบังคัง ข้อของเขาหันอย่างช้า หันไปยังมุมตึกที่ลุงเคยยืนนี่ เงาดำๆรูปคดเละ ทาบอยู่บนกำแพง ทั้งที่ไม่มีแสงจากด้านนะ ทั้งที่ควรจะเป็นบริเวณที่มืดสนิท เพื่อนอีกคนสะดุ้ง ยกมือปิดปาก เพราะเงานั้น ไม่มีรูคน แต่เหมือนรูของบางอย่างที่เดินด้วยก้าวยาวผิดทอน เสียงฝีเท้าเหมือนเคลื่อนมาใกล้ แม้ไม่มีตัวตนใดโผล่ออกมา เด็กเจ้าของดาบใจเต้นแรงจนเจท้อ เขารีบหยิบเศษโน้ตในมือ เหมือนหวังจะหาอะไรในนั้น บางอย่างที่ช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ แต่ทันทีที่ปลายนิ้วแตะกระดาษ ตัวอักษรบนโน้ต สั่นไหว ค่อยๆเลือนไป เหมือนถูกลบด้วยแรงที่มองไม่เห็น เพื่อนร้องเบาๆ เฮกมันกำลังหายสระไม้มาลาย ดวงตาเด็กทั้งสามเบิกกว้าง เพราะตัวอักษรสุดท้ายที่จางหาย เป็นเพียงคำสั้นๆ แต่ชัดจนแทงเข้ากลางอกเหมือนมีด เขาเหตุเจ้าแล เงาบนกำแพงเริ่มขยับเร็ก เหมือนกำลังเดินตรงมา แม้ไม่มีเสียง แม้ไม่มีรู แต่แรงกดดันรอบตัวหนักขึ้นทุกวิเสีย ลมวูบสุดท้ายพัดผ่าตรอก เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนผ่านพวกเด็กไปอย่างเฉียดเฉียด ความเย็นแล่นผ่านต้นคอ เหมือนนิ้วแต่เบาๆจากด้านหลัง เด็กเจ้าของดาบชะงัน ยืนนิ่ง ใจร่วงหาย เพราะเขารู้สึกชัดเจนว่า บางอย่าง ที่เดินตามลุง ตอนนี้ ยืนอยู่ข้างหลัดเขาแล้ว ลมหยุดนี่ อากาศหนักแน่นจนเหมือนโลกทั้งใบกลั้นหายใจ เสียงหัวใจเด็กเจ้าของดาบดังในหัด ตึกตึก ตึกตึก แต่ขาของเขากลับขยับไม่ออ ความเย็นจากด้านหลัด เริ่มไหลขึ้นมาตามกระดูกสันหะ เหมือนเงาของใครบางคนกำลังก้มลง ใกล้เข้ามาทีละนอ ทีละเซ เพื่อนทั้งสองคนยืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง มองเลยไหล่ของเขาไป เหมือนเห็นใครบางคนยืนอยู่นะ แม้ไม่มีรูให้เห็น แต่เงาของความกลัวชัดกว่าอะไรทั้งหม เด็กเจ้าของดาบกัดฟัน พยายามค่อยๆหันหน้า แม้สัญชาตญาณกรีดร้องไม่ให้ทำ แต่คอของเขาหมุนช้าๆจนปลายสายตาเริ่มเห็นบางอย่างที่ไม่ควรเห็น ตรงเหลาเขา มีรอยแตกเล็ก เหมือนผืนอากาศถูกฉีกออก บิดเป็นเส้นสีคล้ำ ไหวระริกเหมือนน้ำ แต่ส่งเสียงต่ำๆเหมือนหายใจ เงาคลืบหนึ่ง รูไม่สมประกอบ เหมือนแขนแต่ยาวผิดทอน ยื่นออกมาช้าๆชี้ตรงมาที่หน้าอกของเด็ก เพื่อนหนึ่งร้องในลำคอ แต่ไม่มีเสียงออกมา กล่องเสียงเหมือนถูกบีบแน่ เด็กเจ้าของดาบตัวแขบเป็นหิก เหงื่อเย็นไหลลงหลัง สัมผัสของปลายเงานั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้จนเขารู้สึกได้ถึงความเย็นเฉียบที่ปลายอก ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากปลายตรอกเดอ จังหวะช้า มั่นคง เหมือนเสียงที่พวกเขาคุ้นจากเมื่อครู่ ลุงเก็บของเก่า กลับมาอีกรอ เงาคลืบชะงัน หยุดในอากาศ เหมือนถูกคำสั่งบางอย่างบังคัง ลุงยืนอยู่ในจุดเดอ แต่ดวงตาไม่เหมือนเมื่อตอนแรก มันลึก มืด นิ่งจนเด็กทั้งสามรู้สึกเหมือนถูกจับตามองทะลุกระดู เขายกมือข้างหนึ่งขึ้น ช้า มั่นคง เงาคลืบที่กำลังจะสัมผัสเด็ก ค่อยๆหดกลับ รอยแตกในอากาศสั่นไห เหมือนถูกบังคับให้ปิง ช้าช้า ช้าช้า ในที่สุด ความปริแตกก็หายไปสิ้น เหลือเพียงอากาศปกติ แต่ความเย็นยังแผ่ซ่านอยู่ในตรอก ลุงก้าวเข้ามาใกล้ สายตาตรึงที่เด็กถือดาบไม้อัด เขาเอ่ยด้วยเสียงเรียบ แผ่ว แต่ก้องไปทั้งหัวใจเด็กทั้งสาม เจ้าแต่เขาก่อน เขาเลยมาตอบสนอ เด็กเจ้าของดาบหน้าซี ริมฝีปากสั่น พูดไม่ออ ลุงก้มลง เก็บดาบไม้ขึ้นมาจากพื้น ปัดฝุ่นเบาๆ ก่อนคืนให้เด็ก แต่ตอนที่ลุงยื่นดาบให้ ปลายนิ้วของเขาแตะมือเด็กนิดเดียว เย็นเฉียบ ลึกถึงกระดู แล้วเสียงลุงก็กระซิบ ช้า ใกล้ จนเด็กแทบหยุดหายใจ ต่อไป อย่าให้ข้าต้อง มาเก็บเงาของเจ้าอีก เด็กเผลอก้าวถอย แต่ลุงพลาออก เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาหันหลัง เดินกลับเข้าตรอกลึก แผ่นหลังหายไปในเงามืด ราวกับละลายเข้ากับกำแพง ปล่อยเด็กทั้งสามยืนนิ่ง หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด และรู้เพียงอย่างเดนนี ว่าวันนี้ พวกเขาไม่ได้เจอลุงเก็บของธรรมดาเลย ตรอกกลับมาเงีย แต่มันไม่ใช่ความเงียบแบบเดิม เป็นความเงียบที่กดทับ เหมือนทุกกำแพงกำลังเฝ้ามองพวกเด็กอยู่อีกช้า เด็กทั้งสามยืนนิ่ง หายใจติดขัด เหมือนร่างยังไม่ยอมรับว่ารอดมาได้จริ เด็กเจ้าของดาบไม้อัด มองของในมือ ดาบกลายเป็นของเบาๆ ไร้ค่ะ แต่เมื่อครู่มันเกือบทำให้ชีวิตเขาหยุดลง ปลายนิ้วยังชา เหมือนความเย็นของเงานั้นยังฝังอยู่ใต้ผี เพื่อนข้างๆสูดลมหายใจ เสียงสั่นจนแทบไม่ใช่เสียงคนเดอ เราต้องไปจากที่นี่ ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับมาอี ไม่มีใครค้าน ไม่มีใครคิดแม้แต่จะหันกลับไปมองปลายตรอกที่ลุงหายใด เด็กทั้งสามก้าวออกจากตรอก ทีละก้าว อย่างช้า เหมือนกลัวว่าก้าวเร็วไป เงาที่ตามมาเมื่อครู่จะย้อนกลับมาคว้าเอาไว้ พอเท้าพ้นขอบตรอก อากาศด้านนอกเหมือนปลดปล่อย เสียงรถ เสียงคน กลับมาชัด แต่ในอกยังมีเสียงเดียวที่ก้องไม่หยุด เสียงหายใจของมัน เด็กเจ้าของดาบหันไปมองเพื่อน สีหน้าต่างเต็มไปด้วยความสะพรึง ไม่มีใครพูด เพราะทุกคนรู้ว่าหากเอ่ยแม้แต่ประโยคเดนนี พวกเขาอาจจะเรียกสิ่งนั้นกลับมา ทั้งสามเดินออกไกลขึ้น โดยไม่กล้าหยุด ไม่กล้าหัน ไม่กล้าแม้แต่จะพูดชื่อของลุงคนนะ จนกระทั่งถึงสี่แยกใหญ่ เมื่อผู้คนพลุกพล่า แสงแดดแรงจะสาดลงบนไหล่ เด็กเจ้าของดาบก็หยุดหายใจแรงๆเหมือนพยายามตื่นจากฝันร้า เพื่อนอีกคนพูดเบา ลำคอสั่น เมื่อกี้ ลุงเขาเรียกอะไรนะ ที่ว่า มาเก็บเงาของเจ้า เด็กถือดาบเม้มปาก สายตาพร่าเล็ก ในหัวภาพเมื่อครู่ยังชัด เงาที่บิด รอยแตกในอากาศ เสียงคลืบที่แทบแต่หน้าอก เขาพึมพำตอบ เสียงแผ่วเหมือนลม เขาหมายถึง เงาที่ไม่ใช่ของคน เพื่อนทั้งสองตัวแขก มองกันด้วยความกลัด ก่อนคนหนึ่งจะถามเสียงสั่น มันจะตามเราอีกมะ เด็กเจ้าของดาบไม่ตอบทันที มองไปทางตรอกไกลๆ ที่ตอนนี้ดูเหมือนแค่ตรอกธรรมดา แต่เขารู้ดีว่าใต้ความธรรมดานะ มีบางอย่างซ่อนอยู่ เขาหลุบตา กำดาบไม้อัดแน่น ลมหายใจหนัก เหมือนคำพูดกำลังจะหลุดออกมาช้าๆเราไม่รู้ แต่ถ้าเงานั้นจำเราได้ มันอาจจะยังไม่ไปไหนเลยก็สระไม้มาลาย ลมร้อนพัดผ่านสี่แยก แต่แผ่นหลังเด็กทั้งสาม กลับเย็นว่าพร้อมกัน ลมสุดท้ายพัดผ่านสี่แยก อากาศเหมือนปล่อยน้ำหนักที่กดทับมาตลอดทะเรือ เด็กทั้งสามยืนหอบ หัวใจยังเต้นแรง แต่เริ่มรู้สึกถึงความเป็นจริงรอบตัวกลับมาอีกครั้ง ผู้คนเดินสวน รถวิ่งผ่าน เสียงชีวิตกติกลับมาทดแทนเงามืดในตรอกนั้น เด็กเจ้าของดาบมองดาบไม้อัดในมือ ที่ตอนเช้าคิดว่าเป็นแค่ของเล่นเท่ แต่ตอนนี้ มันกลายเป็นบทเรียนที่หนักที่สุดในชีวิต เขาค่อยๆวางดาบลงในถังขยะข้างทาง ปล่อยให้เสียงกระทบแผ่วๆเตือนใจตัวเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้น เริ่มจากความห้าเพียงนาเดีย เพื่อนมอง ไม่พูดอะไร แต่สีหน้าบอกชัดว่า พวกเขาเห็นด้วยอย่างที่สุด เด็กเจ้าของดาบสูดหายใจ ยืดตัวตรง เหมือนตัดสินใจบางอย่างได้แล้ว ตั้งแต่นี้ไป เราไม่แตะ ไม่แกล้ ไม่ข่มใครอีก ไม่ว่าเขาจะดูเป็นใครก็ตา สองเพื่อนพยักหน้า ดวงตาจริงจัง หยดเหงื่อยังเกาะบนหน้าผาก แต่ความหนักในใจเริ่มเบา ก่อนจะเดินจากกัน เด็กคนหนึ่งยังอดไม่ได้ หันกลับไปมองทางตรอกไกลๆอีกครั้ง ไม่มีเงา ไม่มีรอยแตก ไม่มีอะไรผิดปกติ มีเพียงลมอุ่นๆยามบ่าย พัดออกมาจากความมืดนั้นเบาๆเหมือนลมหายใจสุดท้ายของประสบการณ์ที่เกือบชีชีวิตพวกเขาไป เขายิ้มบางๆไม่ใช่เพราะลืมความกลัว แต่เพราะเรียนรู้จากมันแล้ว บางครั้ง เงาที่เรากลัวที่สุด คือเงาของนิสัยไม่ดีในตัวเราเอง ทั้งสามเดินแยกย้ายกลับบ้าน ก้าวช้าๆมั่นคง ระหว่างทาง ไม่มีใครพูดถึงลุง ไม่มีใครพูดถึงเงา ไม่มีใครพูดถึงบัตรลึกลับใบนะ แต่ในใจของพวกเขา เรื่องราวทั้งหมด จะไม่ถูกลืมไปง่ายๆ ตรอกนั้นยังอยู่ เงานั้นอาจยังเฝ้ามอง และลุงคนนั้น คงเดินเก็บของเก่าต่อไป พร้อมภารกิจที่พวกเด็กไม่อาจเข้าใจได้ ทว่าอย่างน้อยที่สุด บทเรียนวันนั้น ได้เปลี่ยนสามเด็กห้าว ให้กลายเป็นคนที่คิดก่อนทำ และเห็นค่าของความเมตตามากกว่าความแขกร้าว แสงเย็นเริ่มสาดลงเมือง ทั้งสามเดินเข้าบ้านของตัวเอง ทิ้งตรอกนั้นไว้ข้างหลัง พร้อมหัวใจที่เติบโตขึ้นอีกก้า และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงด้วยความเงียบเรียบง่าย เหมือนลมอุ่นๆที่พัดผ่าน เตือนว่า บางครั้ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เงาที่ตามหลังเรา แต่คือการกระทำของเราเอง ที่สร้างเงาพวกนั้นขึ้นมา